2,000 กว่าไร่ ไร่ละ 300 มันก็จะได้ประมาณ 600,000 กว่าบาทต่อปี ความเข้มข้นในการจัดการไฟป่าเนี่ยจะเข้มข้นมากขึ้น
สิ่งที่เรามาทำในพื้นที่นี้เองก็คือมีป่าไม้อยู่แล้วนะครับเราก็มาตรวจวัดแล้วก็มาดูว่าป่าไม้ในพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากน้อยอย่างไรบ้าง ทุกกระบวนการต้องมีชุมชนอยู่ในส่วนร่วมด้วยนะครับ อันนี้จะในเรื่องสอนในเรื่องของการวางแปลงตัวอย่างนะครับ ดูความอ้วนของต้นไม้นะครับ แล้วก็ดูความสูงของเขา หลังจากนั้นก็ไปคำนวณออกมาเป็นมวลชีวภาพต่างๆนะครับ
ตีแปลง40คูณ40แหละก็คือ1ไร่ทำเป็น10เมตร40เมตรจะวัดความสูงแล้วก็วัดความใหญ่ทุกต้นที่เกิน5เซนขึ้นไปนะ
เราจะสนับสนุนงบประมาณให้กับชุมชนเอง 3 ปี โดยที่เอาตัวพื้นที่ป่าที่ชุมชนเข้าร่วมโครงการเป็นตัวตั้งก่อน แล้วก็คูณด้วยงบประมาณคือ 300 บาทต่อปี คูณกับจำนวนไร่ เงินงบประมาณก็เนี่ยมาจากเอกชนเลย ไม่ใช่แม่ฟ้าหลวงครับฟ้าหลวงมีสตังค์เหมือนกัน เพียงแค่ว่าเปิ้ลมาซื้อล่วงหน้าก่อน
ป่าชุมชนบ้านห้วยบงเนี่ยเนาะรวมพื้นที่ทั้งหมด 9,631 ไร่ ได้เข้าร่วมกับโครงการคาร์บอนเครดิตอยู่ 2,000 กว่าไร่ เอาส่วนหนึ่งก่อนลองอย่างเข้าไปก่อนว่ามันเป็นผลดีกับชุมชนมากน้อยขนาดไหน 2,000 กว่าไร่ ไร่ละ 300 มันก็จะได้ประมาณ 600,000 กว่าบาทต่อปี
เงื่อนไขครับตัวชุมชนเองเนี่ยต้องแบ่งงบประมาณตัวนี้แบ่งเป็น2ก้อนด้วยกัน กองทุนที่ดูแลป่า แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเราปันส่วนมาใช้ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้แม่ฟ้าหลวงจะไม่เป็นคนกำหนดนะครับ จะต้องออกมาจากชุมชนเอง
จริงๆเนี่ยมันก็เป็นแผนงานที่ชุมชนทำมาก่อนละ แต่เอามาเข้าในรูปแบบของแผนจัดแจงเป็นลายลักษณ์อักษร
เอาไปดูแลจัดการเกี่ยวกับเรื่องในป่าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทำแนวกันไฟตรวจลาดตระเวนดับไฟสร้างหอดูไฟเฝ้าระวังแล้วก็ซ่อมหนทางที่เราสามารถจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหาไฟให้มันไวที่สุด และแถม 50% นั่นก็คือจะเอาไปพัฒนาอาชีพของหมู่บ้านจะใจงบประมาณเท่านี้
อันที่หนึ่งเนี่ยคือการทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ประเด็นที่2เนี่ยเราทำกับป่าชุมชนเลย เราจะเลี้ยงชนโรงและผึ้งในเขตป่าชุมชน คนที่ร่วมโครงการก็จะดูแลโพรงผึ้งและชนโรงเนี่ยทั้งหมด มันก็จะเป็นกลไกที่จะป้องกันไฟป่าได้อย่างดีครับอีกรูปแบบหนึ่งคือการแปรรูปหน่อไม้ คือเราใช้ทรัพยากรในป่าชุมชนเนี่ยเอามาเพื่อสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
ปีที่ 1 เราให้งบประมาณเต็มครับ แต่ถ้าในปีที่ 2 มีปัญหาในเรื่องของไฟป่าเกินร้อยละ 15 งบประมาณที่จะได้ในปีที่ 2 ก็จะต้องลดลง
จริงๆเนี่ยมันแง่มุมนี่แหละคือมันเป็นการดี ในการกำหนดว่าไม่ให้เกิน 15% เนี่ยความเข้มข้นในการจัดการไฟป่าเนี่ยจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะทำไม่ได้เนี่ยโดนลดงบประมาณ
เส้นม่วงๆครับก็จะเป็นแนวเขตป่าชุมชนที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับแล้วก็จุดเขียวๆเล็กๆครับเป็นแปลงตัวอย่างที่เราไปวางกันไว้นะครับทั้งทาเหนือและก็แม่ทา 12 ชุมชน พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการครับยอดรวมอยู่ที่ 30,000 กว่าไร่ในการที่เราจะไปส่งเสริมครับเราไม่ใช่แค่มองเน้นแค่บ้านใดบ้านหนึ่งเรามองเป็นลักษณะเครือข่ายเป็นลุ่มน้ำมันก็จะป้องกันปัญหาในเรื่องของว่าไฟไม่มาจากข้างบ้านละ คือมันจะช่วยกันในเรื่องของการจัดการไฟป่าในระดับที่มันใหญ่ขึ้น
ในอนาคตเนี่ยผมว่าป่าชุมชนเนี่ยถ้าทำได้ทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมี500กว่าป่าชุมชนเป็นล้านไร่นะ 15% ของล้านไร่เนี่ยมันพื้นที่เผาไหม้เนี่ยมันหายไปเยอะเลยนะครับ
หมู่ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกหนักๆนะครับก็เอาเงินมาทำแบบนี้มันได้ประโยชน์คนหลายก็ถ้ามาซื้อตัวนี้แล้วก็เกิดให้คนหลายๆคนเนี่ยได้รับอากาศอย่างดีมันก็คิดว่าน่าจะดี
สิ่งที่เรามาทำที่แม่ออนนะครับเราอยู่ในช่วงของขั้นตอนที่ 1 คือแค่ขึ้นทะเบียนโครงการเฉยๆยังไม่ได้ตัวคาร์บอนเครดิตออกมานะครับแล้วปีที่3เนี่ยเราจะมีในเรื่องของการเข้ามาติดตามแล้วก็จะต้องมีหน่วยงานข้างนอกก็ต้องจ้างเข้ามาเพื่อมาตรวจสอบว่าจากการที่เราดูแลในปีที่ 1 2 3 ไปเนี่ย ต้นไม้ในป่าของเราเนี่ยเจริญเติบโตมากน้อยยังไงบ้างซึ่งผลต่างตรงนั้นก็คือคาร์บอนเครดิตที่เราจะได้รับ
เราจะรู้ว่าปริมาณคาร์บอนในพื้นที่ที่เราเข้าโครงการมีเท่าไหร่เป็นในรูปของหน่วยตันคาร์บอนนะครับเราก็จะได้งบประมาณจากหน่วยที่รับซื้อคาร์บอนเนาะตันละเท่าไหร่นี่ผมก็ยังไม่รู้เนาะ ตอนนี้เนี่ยที่ทราบมาเนี่ยมันมีการแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะที่ว่าชุมชนได้90และอีก10หนึ่งเนี่ยมันเป็นของกรมป่าไม้ และก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นขององค์กรเอกชนที่เข้ามาหนุนเสริมเนาะยกตัวอย่างแม่ฟ้าหลวงชุมชนและก็กรมป่าไม้ในสัดส่วน 50 40 10 เริ่มแรกเนี่ยต้องใช้ลักษณะนี้ไปก่อน 50 40 10 ที่เลี้ยงได้ 50 เพราะว่าเขามีต้นทุนเรื่องของการรับรองอะไรเขาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควร แต่ในอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนาะชุมชนถ้ามีความช่ำชองแล้วน่ะสามารถไปขอ การรับรองได้ด้วยชุมชนเองได้ชุมชนก็จะได้ 90 และอีก 10 หนึ่งเนี่ยมันเป็นของกรมป่าไม้คือแต่ละชุมชนมันต้องพัฒนาตัวเองให้เกิดทักษะในการจัดเก็บตรวจวัด ไม่ง่ายแต่ผมคิดว่าแต่ละชุมชนนะไม่เหนือความสามารถขออย่างเดียวนะกฎหมายและระเบียบต่างๆออกมาเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเดินหน้าได้ สามารถขอการรับรองด้วยตัวเอง สามารถดีลตลาดได้ด้วยตนเอง มันจะเอื้อต่อชุมชนแล้วก็เป็นธรรมต่อชุมชน จริงๆแล้วนะชาวบ้านเขาไม่ได้คำนึงถึงตัวเลขที่ได้นะ เขาคำนึงถึงทรัพยากรที่ใช้ในเขตป่าชุมชนเรื่องของพืชผักเห็ดหน่อไม้อะไรพวกนี้เนาะการใช้น้ำประปาภูเขาอะไรพวกนี้ครับไอ้สิ่งต่างๆเลยเนี่ยที่ผ่านมาเราสร้างความเข้าใจว่าเป็นค่าตอบแทนที่เราไปจัดการป่า ไม่ใช่ตัวเงินแต่ตัวเงินมีความจำเป็นณปัจจุบัน
ป่าของเขาในเมื่อเขาดูแลมาขนาดนี้แล้วบริหารจัดการนะทำกันมาทั้งชีวิตเนี่ยทำกันด้วยใจแต่เมื่อมีงบประมาณเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถจะไปเนี่ยอย่างอื่นได้หลายๆอย่างอย่างน้อยก็มาเป็นกำลังใจของชุมชน
มีประเด็นเรื่องของการฟอกเขียวเนาะในปัจจุบันเนี่ยคือในทัศนะของผมเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใช้เวลา ส่วนนี้ ในการตัดสินว่าฟอกหรือไม่ฟอกผมมองในแง่นี้ว่าบริษัทเอกชนหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆที่มีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาหนุนเสริมให้ชาวบ้านมีความเข้มแข็งมากขึ้นทำให้พื้นที่สีเขียวมีมากขึ้นมีความหนาแน่นมากขึ้นมีการดูดซับคาร์บอนมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการดีนะครับ ในส่วนหนึ่งแต่ว่า ในอนาคตระยะยาวเนี่ย บริษัทหรืออุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ย10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องช่วยกันลด จะใช้พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดอะไรก็ตามแต่เราหักดิบเนี่ยคงไม่ได้เนาะถ้าเราหักดิบทั้งหมดเนี่ย มันจะกระทบกับเศรษฐกิจในภาพรวมของ ผมว่าไม่ใช่ของประเทศนี่นะของโลกนี่แหละนะครับผมคิดว่ามันทำได้เร็วทันทีนี่มันไม่ได้ให้ใช้พลังงานทดแทนพลังงานสะอาดมันอาจจะมีต้นทุนสูงเนาะแต่ว่ามันต้องมาคิดแล้วว่าเริ่มต้นวันนี้จนถึง10 ปี 20 ปีเนี่ย มันจะลดได้มากน้อยขนาดไหนนอกจากมาซื้อพื้นที่สีเขียวของชุมชน